สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับพบกันวันนี้ วันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 ครับอยู่ที่เรื่องบัตรคนจนครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องบัตรคนจนให้ฟังในประเด็น ต้องทำยังไงจึงจะได้รับการช่วย เงินค่าไฟฟ้า เงินค่าน้ำประปา จากบัตรคนจนนะครับซึ่งตอนนี้ รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณบัตรคนจน เพิ่มเงินช่วยค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าแล้วนะครับ ไปชมรายละเอียดครับว่าเพิ่มยังไง ใครจะได้รับและใครที่ยังไม่เคยได้รับมาก่อน ต้องทำยังไงจึงจะได้รับดูเป็นอย่างๆไปนะครับ ดูเรื่องไฟฟ้าก่อนนะครับ หลักเกณฑ์ครับหลักเกณฑ์สำหรับผู้มีบัตรคนจนนะครับ หลักเกณฑ์หากใครครอบครัวใดครับใช้ไฟฟ้าไม่เกิน50หน่วย ต่อเดือน ติดต่อกัน3เดือนอันนั้นจะได้ใช้ไฟฟรีไม่ต้องจ่ายค่าไฟอันนั้นเป็นไปตามมาตรการของรัฐที่ช่วยอยู่แล้วนะครับ อ้าวครอบครัวใดใช้ไฟไม่เกิน50หน่วยติดต่อกัน3เดือนไม่ต้องจ่ายเลยใช้ฟรี แต่ ถ้าใช้เกินแล้วครับมันก็ต้องมาเกี่ยวกับบัตรคนจนล่ะทีนี้ ถ้าว่าครอบครัวใดครับใช้ไฟเกิน50หน่วย อันนั้นจะต้องมีการจ่ายค่าไฟฟ้า นะครับ จะต้องมีการจ่ายค่าไฟฟ้าทีนี้ถ้ามีบัตรคนจนล่ะ ถ้ามีบัตรคนจนก็ต้องมีเงื่อนไขครับรัฐบาลช่วย ใคร ใช้ไฟไม่เกิน315บาทต่อเดือนจะได้คืน ตามจำนวนที่จ่ายค่าไฟฟ้าไปจริง โดยเงินที่จ่ายค่าไฟฟ้าไปจริงนี้ จะถูกเติมเข้าบัตรในเดือนถัดไปเราก็ไปกดเงินสดเอาคืน ถามว่าเอาคืนได้เท่าไหร่ เราจะได้คืนไม่เกิน315บาทครับเพราะถ้าใคร ใช้ไฟไม่เกิน315บาทนี่ เราต้องจ่ายค่าไฟไปก่อนนะครับกรณีใช้ไฟไม่เกิน315บาทนี่จ่ายค่าไฟไปก่อน พอจ่ายค่าไฟไปก่อนเดือนนี้เดือนต่อไปน่นเขาจึงจะให้คืน ถามว่าได้คืนเท่าไหร่ได้คืนตามที่จ่ายไปจริงตามบิลนั่นแหละครับแล้วก็ไปกดเงินสดเอานะครับ เมื่อก่อนนี้ ได้คืนไม่เกิน230บาทต่อไปก็เพิ่มให้เป็น ไม่เกิน315บาท ก็หลักเกณฑ์เหมือนกันกับครั้งก่อนแต่ว่าเพิ่มจำนวนเงินเป็น315บาทนะครับ ทีนี้หากใช้เกิน315บาทเป็นยังไง ก็ต้องจ่ายเอง เราต้องไปจ่ายค่าไฟอยู่แล้ว หน้าการไฟฟ้านะครับ จ่ายเองแล้วไม่ได้คืนทางบัตรเพราะใช้เกิน315บาทนะครับนี่ก็คือหลักเกณฑ์ง่ายๆทีนี้ใครได้ ใครจะได้เงินนี้ ผู้ที่จะได้เงินนี้ก็คือผู้มีบัตรคนจนอยู่แล้วและเคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าอยู่แล้ว กลุ่มนี้ไม่ต้องทำอะไรครับรอรับเงินเลยถ้าเข้าเงื่อนไข คำว่าเข้าเงื่อนไขก็คือถ้าท่านใช้ไฟไม่เกิน315 บาทต่อเดือน แล้วท่านไปจ่ายบิล ก็จะได้กดเงินสดได้คืน อันนี้เรียกว่าถ้าเข้าเงื่อนไขไม่ต้องทำอะไรรอกดเงินสดเอาคืนเลย ส่วนวันกดเงินสดเอาคืนช่องของเราต้องไปขอข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐมาก่อนนะครับจึงจะสามารถบอกได้ว่าวันที่เท่าไหร่ได้คืนซึ่งตามหลักเกณฑ์เดือนก่อนๆเขาคืนทุกวันที่18ของเดือนแต่ ตอนนี้เรา จะยังไม่พูดว่าวันที่18ของเดือนเพราะต้องไปถามข้อมูลก่อนเพราะมันเป็นเรื่องใหม่ ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีเพิ่งอนุมัติไปเมื่อ21กันยายนนี้เองมันเป็นเรื่องใหม่นะครับเพราะนั้น ต้องไปถามหน่วยงานรัฐก่อนจึงจะทราบว่าได้คืนวันที่เท่าไหร่ของเดือนนะครับต้องใจเย็นนะครับเพราะว่าการนำเสนอข้อมูลต้องนำเสนอ ให้พี่น้องได้รับทราบใน ความเป็นจริงที่สุดสิ่งไหนที่รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานรัฐเขายังไม่ได้ว่าเราจะพูดไปก่อนล่วงหน้าไม่ได้ นะ เอาละครับผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วรอรับเงินถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขและรอวัน ว่าได้คืนทุกวันที่เท่าไหร่รอข่าวอีกติดค้างไว้นะครับ ทีนี้ส่วนคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์นี้มาก่อนต้องทำอย่างไร คนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์นี้มาก่อนต้องไปดูเงื่อนไขครับว่า ท่านเป็นเจ้าของมิเตอร์ไหมท่านเป็นคนจ่ายเงินค่าไฟของบ้านนี้ไหม นะ ถ้าท่านเป็นเจ้าของมิเตอร์และเป็นคนจ่ายค่าไฟของบ้านนี้ นะครับท่านก็ต้องไปลง และในบ้านของท่านนี่ยังไม่มีใครลงทะเบียนรับสิทธิ์มาก่อนเลย ท่านอยากได้ท่านก็ไปลงเพราะว่า1ครัวเรือนขอให้1สิทธิ์1บัตรเท่านั้นนะครับ อ้าว ใครที่ยังไม่เคยรับสิทธิ์นี้มาก่อนต้องตรวจว่าบ้านในบ้านของเราเนี่ยมีใครมีบัตรคนจนไหมและใครเป็นคนได้สิทธิ์นี้อยู่แล้ว ถ้ายังไม่มีก็ต้องไปลงทะเบียนที่การไฟฟ้า ถามว่าการไฟฟ้าไหนล่ะการไฟฟ้าที่เราจ่ายเงินนั่นแหละครับที่เราใช้ไฟกับเขาเลยไปจ่ายเงินกับเขานั่นแหละเอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปก็คือ1บัตรคนจนนะครับ2บัตรประจำตัวประชาชนเตรียมไปเลย2อย่าง3บิลค่าไฟเดือนสุดท้ายที่เราจ่ายเพื่อเขาจะได้ดูข้อมูลว่าเลขที่มิเตอร์เราอะไรหมายเลขผู้ใช้ไฟอะไรทำนองนี้นะครับก็ใครอยากจะได้เงินรายการนี้ก็ไปติดต่อกับการไฟฟ้านะครับ แต่ก็ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับ มติครม.เพิ่งพูดไปเมื่อ 21 กันยายน 2564 นะครับ ถ้าหากว่าเราไปติดต่อขอทำเรื่องกับการไฟฟ้าเนี่ยต้องอธิบายยาวอยู่นะครับบางทีการไฟฟ้า ยังไม่รู้เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นได้และก็ อาจจะ อาจจะยังไม่ได้รับความสะดวกจากการไฟฟ้า นะครับว่า เขาอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราต้องไปอธิบายเขาฟังว่ามติครม.เขาจะเพิ่มค่าไฟเป็น315ทำนองนี้บ้านของเรานี่มีบัตรคนจนด้วยและยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟคืนจึงมาขอลงทะเบียนต้องอธิบายกันยาวอยู่นะเพราะกว่าการไฟฟ้าจะทราบเรื่องนี้ ก็ยังไม่แน่ว่าอีกนานเท่าไหร่เขาจะทราบเพราะมันจะต้องมีการประสานงาน จากหน่วยงานภาครัฐซึ่งเป็นหน่วยงานด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ อาจจะต้องประสานงานไปทางไฟฟ้าว่าหากมีผู้ถือบัตรประสงค์จะลงทะเบียน รับสิทธิการไฟฟ้านี่ ต้องอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้แก่กลุ่มผู้ถือบัตรคนจนด้วยทำนองนี้หากการไฟฟ้าได้รับการประสานเป็นหนังสือเขาจึงจะ ว่ามีอย่างเป็นทางการนะครับ หากเขายังไม่ได้รับการประสานนี่ประชาชนอย่างเรานี่ก็ไม่ง่ายที่จะไปทำความเข้าใจแล้วก็ไปขอลงทะเบียนไม่ง่ายนะครับ นี่คือระบบราชการไทยเพราะเขาจะต้องมีลายลักษณ์อักษรในการประสานงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แต่ข่าวโซเชียลเนี่ยไวกว่าระบบราชการทำไมถึงไวเพราะคมติคณะรัฐมนตรีอนุมัตินี่เรารู้แล้วฟังข่าวรู้แล้วปุ๊บ ที่นี่เราบอกกันไปลงทะเบียนรับสิทธิ์เดี๋ยวจะ ปล่อยไก่เพราะอะไรเพราะการไฟฟ้าอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปเรื่องนี้ นะเพราะนั้นก็ต้องเวลาไปติดต่อต้องไปทำความเข้าใจ มีความเป็นไปได้ที่อาจจะยังไม่ได้ลงทะเบียนด้วย และจนกว่าไฟฟ้าจะได้รับการประสานงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจึงจะเปิดให้ลงทะเบียนก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ที่แน่ๆก่อนหน้านี้คราวก่อนเมื่อปีก่อนโน้น ที่เขาทำเรื่องไฟฟ้านี่เขามีลิงก์สำหรับให้ลงทะเบียนออนไลน์ด้วย ก็อาจจะรอลงทะเบียนออนไลน์จะสะดวกกว่านะครับอันนี้ที่เราทำคลิปนี้เป็นการเล่าให้ฟังว่า ถ้าอยากจะได้รับสิทธิ์ต้องไปติดต่อการไฟฟ้าแต่เราก็พูดล่วงหน้าไปว่าการไฟฟ้าถ้าเขายังไม่ทราบเรื่อง อย่างเป็นทางการเขาอาจจะยังไม่รับลงทะเบียนอันนั้นก็อย่าไปโกรธเขาเพราะฉะนั้นทางที่ดีเราฟังข่าวดีกว่าและติดต่อกับการไฟฟ้าที่เราไปจ่ายค่าไฟดีกว่าว่าถามเขาว่า เขารับลงทะเบียนหรือยังถ้าเขายังไม่รับนี่ก็แสดงว่าเขายังไม่ทราบเรื่องนะครับ เอาละครับเราก็ยังติดตามข่าวเรื่องนี้อยู่ต่อไปจนกว่าเขาจะมีการเปิดลงทะเบียนออนไลน์อันนั้นจะง่ายมาก การลงทะเบียนออนไลน์ก็ใช้ข้อมูลเดิมนี่แหละครับใช้บัตรประจำตัวประชาชนใช้บัตรคนจนใช้บิลค่าไฟเดือนสุดท้ายนี่แหละลง นะ เอาอย่างไรก็แล้วแต่ การที่จะไปขอลงทะเบียนก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาว่ามติครม.ขยายค่าไฟอยากจะขอรับสิทธิ์ลงทะเบียนให้หน่อยว่ากันไปนะครับ ทีนี้หลักเกณฑ์น้ำประปาเหมือนกัน ใช้น้ำประปาไม่เกิน100ถ้าใครใช้น้ำประปาไม่เกิน100นี่จ่ายบิลไปก่อนเสร็จแล้วเขาก็จะเติมค่าบัตรคนจนจะได้คืนทั้งหมดถามว่าได้คืนทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ได้ไม่เกิน100ตามที่จ่ายไปจริงนะครับ ทีนี้หากเราใช้ไฟเกิน100ล่ะ หากเราใช้ไฟเกิน100 บาทจะได้คืนไหมได้ครับแต่ได้คืน100 บาทนะครับ แต่ใช้ไม่เกิน315 บาทนะครับ เอาฟังหลักเกณฑ์มันมี2ขยัก ขยักแรกถ้าใครใช้ไฟไม่เกิน100เราจ่ายบิลไปก่อน เราจะได้คืนครบทุกบาททุกสตางค์เช่นเราใช้ไฟ90 บาทเราก็จะได้คืน90 บาทครบ ถ้าเราใช้100พอดีเราจ่ายบิลค่าน้ำประปาไปก่อนนะครับ แล้วก็จะได้คืนเข้าบัตร คนจน100พอดีนะครับ คือมันมีอธิบายขยักแรกใช้ไม่เกิน100ได้คืนครบทุกบาททุกสตางค์ตามที่ใช้ไปจริงแต่ไม่เกิน100ทีนี้ขยักที่2หากเราใช้น้ำประปาเกิน100ล่ะ ก็ได้คืนเหมือนกันแต่ได้คืนเพียง100 บาท แต่ถ้าใช้เกิน100จะต้อง ใช้ไม่เกิน315 บาทนะครับ คือถ้าใช้เกิน100แต่ไม่เกิน315 บาทเนี่ยเขาให้เราไปจ่ายบิลค่าน้ำประปาก่อนจ่ายตามจำนวนที่จ่ายไปจริง ไม่เกิน315 บาทท่านจ่ายไปจริงเลย เสร็จแล้วท่านจะได้รับคืนทางบัตรคนจน100 บาทพูดง่ายๆว่าส่วนที่เกิน100น่ะ ท่านจ่ายเอง100 บาทท่านได้คืนเอาง่ายๆเนาะ คืนทางไหนคืนเข้าบัตรคนจนแล้วก็ไปกดเงินสดได้นะครับ ซึ่งคืนวันที่เท่าไหร่ก็ต้องรอฟังข่าวจากหน่วยงานภาครัฐอีกครั้งครับ ทีนี้ในกรณีใช้เกิน315 บาทล่ะ ท่านก็ไปจ่ายเกินไปเลยครับ เช่น316 บาทท่านก็จ่ายไป316 บาทแต่ได้คืนไหมไม่ครับต้องจ่ายเอง ง่ายๆครับวิธีคิดก็คือถ้าใช้น้ำไม่เกิน315 บาท ท่านจ่ายเองไปก่อนจะได้คืน100นะครับ ที่เหลือ จ่ายเอง ใช้น้ำไม่เกิน315 บาท จ่ายบิลไปก่อนได้คืน100แต่ถ้าใช้เกิน315 บาทไม่ได้คืนสักบาทจ่ายเองนะครับหลักเกณฑ์เป็นอย่างนี้ ทีนี้ใครได้รับสิทธิ์ก็คือผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรรอรับเงินได้เลยถ้าเข้าเงื่อนไขตามที่พูดมาเมื่อกี้นะครับรอรับเงินกดเงินสดทางบัตรคนจนได้คืนนะครับ ส่วนคนใหม่คนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็เหมือนกับไฟฟ้านี่แหละครับ ถ้ายังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์นี้มาก่อนท่านก็ต้องลงทะเบียน ถามว่าลงทะเบียนที่ไหนก็ลงทะเบียนณการประปาที่เราจ่ายเงินนั่นแหละครับเอกสารก็ประกอบไปด้วยบัตรคนจนบัตรประจำตัวประชาชนบิลค่าน้ำเดือนสุดท้าย เหมือนกันกับไฟฟ้าเลย แต่เวลาไปติดต่อการประปานี่ก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ ว่าขอลงทะเบียนรับสิทธิ์ด้วยบางทีเขายังไม่ได้รู้เรื่องนี้นะครับก็เหมือนกันกับไฟฟ้าเหมือนกันไม่มีผิดนะ ทีนี้ มีคนถาม ประปาหมู่บ้านจะได้ไหมคำตอบไม่ได้ครับไม่ได้ประปาหมู่บ้านใช้ไม่ได้นะครับถ้าใครอยู่อำเภอไหนใช้น้ำจากการประปาส่วนภูมิภาคก็ไปติดต่อกับการประปาส่วนภูมิภาคได้ ส่วนใครอยู่ ในชนบทหมู่บ้านตำบลหมู่บ้าน ที่ใช้กับประปาหมู่บ้านอันนั้นไม่ได้เพราะว่าระบบประปาหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้มีระบบเชื่อมโยงไป ถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้คือ ในระดับหมู่บ้านก็แค่ เก็บบิลค่าน้ำแล้วก็ออกบิลให้แล้วก็เอาเงินเข้าไประบบกองทุนแล้วก็ไปบริหารกันในกองทุนหมู่บ้านแต่มันไม่เหมือนการประปาส่วนภูมิภาคการไฟฟ้า การ ประปานครหลวงที่คนในเมืองเขาใช้กันเช่นตามอำเภอต่างๆเนี่ยเป็นประปาส่วนภูมิภาค ถ้าทางกรุงเทพก็ประปานครหลวงประมาณนี้ถ้ามันเป็นระบบ มีระบบเชื่อมโยงไปถึงระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ จึงได้คืนนะครับข้อแตกต่างมันจะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นประปาหมู่บ้านจึงไม่ได้นะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะสร้างความเข้าใจกับพี่น้องเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ รอพบกับคลิปดีๆในลักษณะนี้เรื่อยๆนะครับซึ่งช่องโชคดีจะนำมาไขมาอธิบายให้ท่านพี่น้องได้เข้าใจ ในสิ่งที่พี่น้องอยากรู้ ต่อไปในอนาคตครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ